สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูบิวในรายวิชาเทคโนโลยีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการแก้ปัญหาค่ะนักเรียน เรามาดูกันว่าการแก้ปัญหาคืออะไรนะคะ นักเรียนทราบคำว่าอัลกอริทึมหรือเปล่า รู้จักคำว่าอัลกอริทึมหรือเปล่าคะ คำว่าอัลกอริทึมมันคืออะไร อัลกอริทึมก็คือการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนเป็นขบวนการนะคะ ซึ่งเราก็จะมีหลายๆข้อดังนี้นะคะ 1นะคะการทำความเข้าใจปัญหานะคะ 2. การคิดวิธีการแก้ปัญหานะคะ หรืออาจมีหลายวิธีค่ะ ไม่ได้มีแค่วิธีเดียวนะคะ ในการแก้ปัญหานะคะนักเรียน ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าวันนี้ฝนตกนักเรียนจะแก้ปัญหาโดยวิธีไหน นะคะ เช่นบางคนอาจจะใส่เสื้อกันฝน บางคนอาจจะพกร่มไปโรงเรียนอย่างนี้นะคะ วิธีที่3นะคะก็คือการเรียงลำดับขั้นตอนก่อนหลังนะคะ ว่าเราจะเอาขั้นตอนไหนขึ้นอันดับ1ขั้นตอนไหนอยู่ลำดับสุดท้ายนะคะ ต่อไปขั้นที่4นะคะคือการทบทวนขั้นตอนอีกครั้งนะคะ เพื่อตรวจสอบอีกครั้งว่าวิธีการแก้ปัญหาของเราเนี่ยถูกต้องหรือยังนะคะ ต่อไปวิธีที่5นะคะ ตรวจสอบความถูกต้องและผลลัพธ์ที่ได้ในแต่ละวิธีการนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่6นะคะ เลือกวิธีการที่ให้ผลลัพธ์แล้วนำไปแก้ปัญหาที่ดีที่สุดได้ผลรวดเร็วและถูกต้องที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความนะคะ ตัวอย่างก็คือการต้มไข่นะคะนักเรียนเรามาดูกันวิธีการต้มไข่นะคะ1เลยวิธีการที่เขายกตัวอย่างมาให้เรา เตรียมส่วนประกอบนะคะและอุปกรณ์ ส่วนประกอบและอุปกรณ์ ส่วนประกอบก็คือมีน้ำ มีไข่แล้วก็มีหม้อนะคะ จากนั้นเขาเติมน้ำลงในหม้อใส่ไข่ลงไป นำหม้อไปตั้งบนเตาไฟ นะคะ ตั้งไว้สักระยะหนึ่งนะคะ จับเวลา4นาที ปิดไฟ และนำไข่ที่ต้มสุกแล้วออกจากหม้อนะคะ นี่คือวิธีที่1ของเขานะคะ แล้วนักเรียนล่ะมีวิธีไหนอีกบ้าง นอกจากวิธีการต้มไข่แบบตัวอย่างนะคะ 2นะคะเป็นก การแสดงอัลกอริทึมด้วยการใช้รหัสจำลองนะคะ หรือ pseudocode นะคะ การใช้รหัสจำลองนักเรียนดูตัวอย่างรหัสจำลองนะคะ จะเป็นลูกศรแล้วก็บอกความหมายนะคะ ดังรูปภาพเลย เดินทางไปทางขวา เดินทางไปทางซ้าย เดินขึ้นข้างบน เดินลงข้างล่าง เดินตรงแล้วก็เลี้ยวขวา เดินตรงแล้วก็เลี้ยวซ้าย เดินขึ้นข้างบนทางขวา เดินขึ้นข้างบนทางซ้ายนะคะ นักเรียนจำสัญลักษณ์นี้ไว้ดีๆนะคะ แล้วให้เดินไปตามลูกศรที่เป็นสัญลักษณ์ค่ะ นะคะ ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนตั้งใจดูด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากชมคลิปวิดีโอไปแล้ว พอจะเข้าใจเรื่องอัลกอริทึมการแสดงวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนขึ้นไหมคะ หวังว่าวันนี้นักเรียนคงจะได้ความรู้นะคะ แล้วมาพบกับคุณครูใหม่ในรายวิชาเทคโนโลยีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในคาบต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ